ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการโหนกระแสนะครับ กระแสในวันนี้ก็คงไม่พ้นในเรื่องของ งานเกษียณอายุนะครับ ซึ่งณที่นี้ก็มีผู้เกษียณอายุหนึ่งท่านนะครับ อาจารย์นันทวันใจกล้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พูดถึง อาจารย์นันทวันใจกล้าก็รางวัลเยอะแยะไปหมดเลยครับ ก็จะเป็น ครูต้นแบบจากสถาบัน พระบรมราชชนก ครูดีศรีจันทบูรณ์ แล้วก็พยาบาลดีเด่นนะครับ จากชมรมพยาบาลนะครับ เบื้องต้นนี้อยากจะให้อาจารย์ เล่าพูดถึง ประวัติตัวเองเส้นทางการเรียน ก่อนที่จะมาถึงณจุดนี้ได้นะครับอาจารย์
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะก็ ชั้นประถมนะคะก็เรียนที่โรงเรียนยอแซฟวิทยาท่าใหม่ แล้วก็ต่อชั้น
ครับ
มัธยมศึกษาตอนต้นก็ที่โรงเรียนท่าใหม่คุณสวัสดิ์ราชนุกูลมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ มาเรียนต่อพยาบาลที่วิทยาลัยพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีค่ะ หลังจากนั้นก็ไปศึกษาระดับปริญญาโทที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โอ
นะคะ
้
ค่ะที่คณะรัฐศาสตร์ในสาขามานุษยวิทยาค่ะ
อือหือ
แล้วก็ การศึกษาสุดท้ายนะคะด้วยความที่สนใจภูมิปัญญาไทยก็ศึกษาต่อที่ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะในสาขาการแพทย์แผนไทยค่ะอันนี้ก็จะเป็น
โอ้ แล้ว
เรื่องของการศึกษาค่ะ
ครับ พูดถึงแพทย์แผนไทยนี้อาจารย์ได้ รับประกาศอะไรมาบ้างฮะหมายถึงว่า
ค่ะ ในส่วนของแพทย์แผนไทยนะคะก็ได้อบรมความรู้นะจากสมาคมแพทย์แผนไทยวัดสุทธิวารีนะคะ
โอ
ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็เรียนรู้กับหมอพื้นบ้านในจังหวัดจันทบุรีนะคะ
้ ครับ
ได้สอบของ สอบรับใบประกอบ วิชาชีพนะคะของสภาการแพทย์แผนไทยค่ะ
อืม สำคัญเลย ครับอืม
ก็จะมีสาขาเภสัชกรรมไทยเวชกรรมไทยนวดไทยแล้วก็ผดุงครรภ์ไทยค่ะ
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยฮะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าต่อเนื่องนะครับว่าเรา สนใจแล้วก็จะมุ่งมั่นมาทางจุดนี้อาจารย์มีบุตรกี่ท่านครับผม
ค่ะมีบุตร2คนค่ะเป็นผู้หญิงทั้ง2คนค่ะ
สองคน อ๋อตอนนี้เป็นไงจบเรียนที่ไหนบ้าง
ค่ะ คนโตก็สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ปัจจุบัน
โอ้ ครับ
ฝึกงานนะคะ
ครับ
อยู่ที่ บริษัท ด้านคอมพิวเตอร์แห่งหนึ่งในส้หรัฐอเมริกาค่ะ
โอ โอ้เก่งมากเลย
ค่ะส่วนคนที่สองค่ะ
<laughs> แล้ว ครับ เป็น
เป็นทันตแพทย์ค่ะ
โอ้ย
ปฏิบัติงานที่ศูนย์แพทย์สมเด็จพระเทพนะคะองครักษ์
ฮะ อือหือ ครับ
นครนายกค่ะปัจจุบันศึกษาต่อ Oral Maxillofacial ที่โรงพยาบาลขอนแก่นค่ะ
โอ้โหเนี่ยเป็นที่ภาคภูมิใจนะฮะถ้าเกิด คุณพ่อชัดชัยอยู่เนี่ย จะปลื้มใจมากเลยนะฮะอาจารย์ก็นับว่าเป็นหญิงแกร่งคนหนึ่งนะครับที่ สามารถฝ่าฟันมาจนทุกวันนี้อาจารย์มีคติประจำใจอะไรบ้างนะครับที่บอกว่า สามารถผลักดันตัวเองจนแบบ ถึงจุดนี้ได้นะฮะลูกเต้านี่แบบ หน้าที่การงานดีนะฮะการศึกษาก็โออย่างดีเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะในเรื่องของการทำงานนะคะก็เนื่องจากว่าครอบครัว จะเป็น ราชการนะคะเพราะนั้นก็จะถูกสอนในเรื่องของการมีวินัยความอดทนแล้วก็การ ทำสิ่งที่ตัวเอง รับผิดชอบให้บรรลุเป้าหมายนะคะไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามนะคะเพราะนั้นในการทำงานเนี่ยก็จะยึดถือแนวปฏิบัติอย่างนี้มาตลอดนะคะ ความสำเร็จในวันนี้ก็คงมาจากคุณครูหลายๆท่านนะคะที่ได้อบรมสั่งสอนตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนกระทั่งถึง สถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นพยาบาลหรือในด้านแพทย์แผนไทยก็ตามนะคะอันนี้ก็ส่งเสริมให้เราเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองพัฒนาองค์ความรู้แล้วก็นำความรู้นั้นมาพัฒนาองค์กรค่ะแล้วก็แบ่งปันให้กับ
ครับ
ประชาชนรวมถึงนักศึกษาค่ะ
ครับผม ในช่วงเกษียณอายุหลังชีวิตหลังเกษียณอายุนี่อาจารย์วางแผนว่าจะทำอะไร บ้างครับในช่วงที่ ไม่ทำงานหลวงแล้วนะฮะ
ค่ะ จากการที่ได้ทำงานนี้ นะคะสถาบันแห่งนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเกษียณอายุราชการนะคะก็มีความผูกพันกับองค์กรนี้นะคะแล้วก็ตั้งใจที่จะทำงานให้ดีที่สุด ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะเพราะนั้นก็ถือว่าองค์กรนี้ทำให้ตัวเองเนี้ย นะคะเดินทางมาสู่ความสำเร็จเมื่อเข้าสู่ อายุของการเกษียณอายุราชการรวมถึงนะได้ทำให้มีความเข้มแข็งในบทบาทของการเป็นแม่ที่จะดูแลลูก ของตัวเองทั้งสองคนนะคะให้เดินทางไปสู่เป้าหมายนะคะซึ่งในการนี้ก็ได้ดูแลนักศึกษาด้วยนะคะจากระยะเวลาของการปฏิบัติงานที่นี่ก็ได้นำพานักศึกษา เดินทางสู่ การศึกษาสำเร็จการศึกษาเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็ มีหน้าที่การงานนะคะ
ส่งคุณฟัง <laughs> ครับ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณ
อืม
ท่านคณาจารย์ทุกท่านนะคะที่ได้อบรมสั่งสอน นะคะตัวเองจนกระทั่งนะสำเร็จทางหน้าที่การงานแล้วก็ชีวิตครอบครัวนะคะถ้าไม่มีอาจารย์เหล่านั้นที่คอยชี้แนะนะคอยเป็นต้นแบบนะคะก็คงไม่มีวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับและนี่คือรายการ โหนกระแสนะครับกระแสงานเกษียณและนี่คือบุคคลที่ ต้องจารึกไว้เลยนะครับว่าได้ทำคุณประโยชน์ให้กับหน่วยงานของเราอย่างมากเลยนะครับสวัสดีครับ ครับ